Fuck this shit, I'm out.
Guts and Blackpowder เกมสู้กับซอมบี้ในรูปแบบของสงครามนโปเลียน ซึ่งอยู่ในแพลตฟอร์มของ Roblox เนื่องด้วยความที่เป็นสงครามนโปเลียน ปืนยังคงเป็นรุ่นเก่าและใช้การ reload แบบใส่ดินปืน และเมื่อคุณยิงไปนัดหนึ่งปุ๊บ ได้เวลาใช้อาวุธระยะประชิดแล้วจ้า gameplay จะประมาณนี้แหละฮะ ลองไปเล่นเองดีกว่าเนาะ
แล้วคลิปในวันนี้คืออะไรอ่ะ
เราจะมาพูดถึงคลาสที่เล่นได้ในเกมนี้กัน โดยในตอนนี้จะมีเพียงแค่7คลาส โดยจะมี5คลาสหลัก2คลาสรอง เอาล่ะ เรามาพูดถึงคลาสแรกกันดีกว่าเนาะ Line Infantry หรือว่าทหารราบใช้ musket ติดดาบปลายปืนเป็นอาวุธ ซึ่งนี่แค่อาวุธเริ่มต้นเท่านั้นมันเป็นอาวุธที่ยิงแรง และมีการโหลดกระสุนที่ค่อนข้างปานกลาง รวมถึงระยะโจมตีที่ไกลด้วยนะ แล้วก็ตามที่คุณเห็นเลยฮะ มันมีดาบปลายปืนจ้า คุณสามารถใช้ดาบปลายปืนในการโจมตีศัตรูได้ และคุณสามารถใช้บันในการ combo กับ Officer ได้
แต่ไม่มี footage อ่ะ
การโจมตีจะมี2รูปแบบ แบบจิ้มปกติ และการจิ้มจากด้านบน อาวุธระยะประชิดเริ่มต้นของคุณคือ saber
ไปที่ไป heavy saber นะให้
ลูกศรชี้ลาดจะเป็นการจิ้มปกติทำให้ระยะโจมตีไกลขึ้น ขวาซ้ายจะเป็นการตีแนวขวาง เพิ่มระยะโจมตีของด้านข้าง และด้านบนคือตีจากด้านบน
Saber ปกติไม่ตีกันแบบนี้นะ
โดยหลักๆแล้ว Infantry นั้นถือเป็นหน่วยที่เป็นกลาง คุณสามารถยิงจัดการศัตรูจากระยะไกลได้ ต่อสู้ระยะประชิดได้ ยืดหยุ่นและทำได้หลายหน้าที่ และนั่นแหละคือข้อเสียของมัน คือมันไม่มีอะไรพิเศษเลย นอกจากอาวุธในร้านค้าที่คุณสามารถเลือกสรรได้ตามใจที่คุณนึก ก็ยืดหยุ่นนะเนาะ Officer หรือว่านายทหารด้วยความที่พวกเขานั้นไม่ได้ทำงานในแนวหน้าเป็นหลัก อาวุธที่มีจริงเป็นปืนพกซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้ว damage จึงเบามากจนยิงศัตรูไม่ตายภายในหนึ่งนัด เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงเหมาะกับการยิง bomber มากกว่า การโหลดกระสุนของมันนั้นไม่เสียความเร็วเคลื่อนที่ และมีการ reload ที่ไวเป็นพิเศษ แต่ถึงแม้ว่าปืนมันจะเบาแค่ไหน แต่ความสามารถพิเศษของ Officer นั้นอยู่ที่ดาบของเขา Officer Saber หรือว่าดาบของนายทหาร มันคือดาบ saber ปกติที่มีความสามารถพิเศษ นั่นคือการชาร์จ ทุกการโจมตีของคุณนั้น หากโจมตีโดนเกจชาร์จจะขึ้น การใช้ปืนนั้นสามารถเพิ่มเกจชาร์จได้
แต่ใช้ดาบดีกว่านะเก็บปืนไปยิง bomber ดีกว่านะ
และเมื่อเกจชาร์จของคุณเต็มแล้ว คุณสามารถกด skill ชาร์จได้ การชาร์จสามารถเพิ่มความเร็ว ทั้งความเร็วเคลื่อนที่และทั้งความเร็วในการโจมตี ซึ่งในกรณีความเร็วโจมตีแล้วแต่อาวุธเลยฮะ เช่นในกรณีของดาบปลายปืน ที่คุณนั้นจะพุ่งทะลวงทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนการแนะนำนั้น Officer นั้นเหมาะกับการเล่นระยะใกล้ที่สุด ยกเว้นแต่คุณจะเอาปืนไปยิง bomber นะ
ก็ปืนเบาๆจะไม่ระยะไกลแล้วไงฮะ
Seaman หรือว่าผู้ชายทะเล
ว้าย
พูดเลยนะพูดเลยไปว่ากาลาสีจ้า มีอาวุธเหมือน Infantry ผมเป็นหนึ่งอาวุธระยะประชิดอะนะ ส่วนปืนนั้นพวกเขาจะมาพร้อมกับปืนลูกซอง ชื่อของมันคือ Blunderbuss ด้วยการที่ปากลำเป้าของมันนั้นใหญ่ มันจึงมีลักษณะการยิงที่คล้ายปืนลูกซอง นั่นคือปืนแรงแต่ขาดความแม่นยำในระยะไกล แต่คุณก็น่าจะรู้ฮะ จากประสบการณ์เล่น Roblox ที่ผ่านมา ยิ่งปืนกระจายมาเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะมันจะเพิ่มโอกาสในการโดนเป้าหมาย รวมถึงคุณสามารถจัดการเป้าหมายได้เพิ่มขึ้น ตำแหน่งนี้ที่สำคัญมาก หากในแผนที่นั้นศัตรูมากันเยอะ แต่ข้อเสียเดียวเลยคือมันโหลดนานเลยแหละ เป็นคลาสที่ปืนแรงที่สุดในเกมแล้วก็โหลดนานด้วยเช่นกัน และตอนที่พูดอยู่นี่ยังโหลดไม่เสร็จเลย นี่แหละคือ Seaman เอาล่ะไปต่อ Field Musician หรือว่านักดนตรีภาคสนาม มันจะดูแปลกๆหน่อย หากนำนักดนตรีเข้ามาอยู่ในสนามรบ เพียงแต่ตามประวัติแล้ว Field Musician มีอยู่จริง
แต่ก็อยากคุณหาว่าเป็นสิกเชื่อปกติแล้วกันนะ ไม่ใช่หรอกโดนมาแล้วจ้า
หน้าที่ของพวกเขานั้นคือการบรรเลงเพลงสร้างขวัญกำลังใจให้ทหาร โดยคุณสามารถกำหนดเพลงที่จะเล่นได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเพลงทางการทหาร และถ้าเกิดคุณสังเกตก่อนหน้านี้ เพลงที่ผมนำมาประกอบคลิป ส่วนใหญ่นั้นล้วนอยู่ในนี้หมด แล้วถามว่าเครื่องดนตรีมีอะไรบ้าง เครื่องดนตรีพื้นฐานคือ fife อย่าไปสนใจกับแปลไทยเลยฮะ พวกคุณเรียกคุยกันหมดแหละ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมคุยแล้วคุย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 
สักพักจะไม่น่าใช้คุยแล้ว buff ที่ fife ให้นั้นจะเป็นการเพิ่มความเร็ว reload รวมถึงสามารถทำให้ sapper สร้างไวขึ้นด้วยกองพาดเอลที่ buff ความเร็วโจมตีระยะประชิดแต่ที่มีไว้เพิ่มความเร็วโจมตี สุดท้ายก็เครื่องดนตรีพิเศษที่คุณสามารถเล่นได้เฉพาะหน่วยนั้นๆ
สกอตแลนด์โปวา
โดยส่วนของ bagpipe นั้น buff จะเหมือน fife เลยฮะ แค่อลังการกว่าเยอะ รวมถึงตัวคนเซิร์ฟด่าด้วยประเด็น ผมแนะนำนะว่าควรมีติดทีมสักคนหนึ่ง เพื่อใช้สลับ buff ทีมอะนะ
และส่วนมากแล้วก็จะเจอแบ็คปาเป็นเศษเซบาเตียนะ
Sapper ทหารช่าง หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่ง วิศวกรการรบ
Engineer นั่นแหละ
ส่วนมากแล้วคลาสนี้นั้นจะเน้นไปที่การก่อสร้าง barricade มันคือคลาสที่สำคัญที่สุดในเกมเพราะถ้าไม่มีปุ๊บแนวรบแตกแน่นอนจ้า
จะแตกแบบไหนล่ะข้างนอกข้างในดี
ข้างบนได้ไหม
ข้างล่างกูนี่มาไม้กูเหยียบนี่มา
โดยคุณสามารถสร้างได้ 3 อย่าง ซึ่งที่มันจะนิยมใช้จะมีแค่ 2 อย่าง อย่างที่1 barricade หรือว่าสิ่งกีดขวาง ตามชื่อเลยฮะ มันมีหน้าที่ขัดขวางศัตรูเพื่อไม่ให้ศัตรูผ่านมาได้ ง่ายๆเลยคือตัวแท้งประจำเกมนั่นแหละ stake หรือว่าเสาเข็ม มันเป็นเสาเข็มที่มีแท่งแหลมแทงไปหาศัตรู มีความเร็วในการสร้างไวกว่า barricade ความทนทานน้อยกว่า barricade แต่แลกกับที่มันสามารถทำ damage ได้ และจะคุ้มมากกว่าหากถูกทำลายโดย bomber แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม มันยังคงมี limit ของมันอยู่ ในกรณีที่คุณไม่ใช้งานมันทำลายสิ่งก่อสร้างนะซะ ไม่ต้องไปเปลืองกับมันหรอก นั่นแหละคือข้อมูลของ Sapper Surgeon หรือว่าหมอผ่าตัดเป็นหนึ่งในสองคลาสพิเศษที่คุณสามารถเล่นได้ โดยคุณนั้นจำเป็นต้องกดไปที่ Specialist ซึ่ง Surgeon นั้นจะอยู่ทางขวา โดยตัว Surgeon นั้นจะมีอาวุธแค่ดาบ saber ส่วนที่เหลือนั้นจะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยส่วนของ Medical Supply นั้น มีไว้สำหรับรักษาผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน ซึ่งวิธีการรักษานั้นให้คุณนั้นถือ Medical Supply ไว้มายิงใกล้ๆคนเลือดน้อย และกดปุ่มโจมตีใส่หน้าเลยฮะ โดยฝั่งคน heal นั้นจำเป็นต้องอนุญาตด้วย และการใช้ supply นั้นขึ้นอยู่กับ HP กับผู้บาดเจ็บ ยิ่งฝั่งนั้นบาดเจ็บมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งใช้ supply มากเท่านั้น ซึ่ง supply ที่ว่ามันคือผ้านั่นแหละ โดยคุณจำเป็นต้องฉีกมันออกมาจากเสื้อของซอมบี้ตัวหนึ่งใช่ฮะ วิธีการได้ผ้าคือการฆ่าซอมบี้ โดยตัวของ supply นั้นจะเป็นแบบนี้ ส่วน Box of Bandage นั้น คุณจำเป็นต้องใช้ supply เต็มจำนวน เพื่อที่คุณสามารถวางกล่องยาได้ โดยต่อแมตช์นั้น คุณสามารถวางกล่องยาได้หนึ่งครั้ง ยกเว้นแต่แมตช์พิเศษบางแมตช์อาทิเช่น Endless นั่นเหรอฮะ Surgeon
แล้วนายจะ melee bomber เพื่อ
Chaplain หรือว่าบาทหลวง
แล้วก็จะเรียกว่าเชฟเป็นก็ได้ไม่ผิดหรอก
โดยถ้ามาถามผมว่าทำไมตัวเกมไม่ใช้ priest เท่าที่ไปหาข้อมูลมาฮะ priest นั้นจะใช้กับคริสเตียนบานิกาย และส่วนมากมันจะเป็นโรมันคาทอลิก ส่วน chaplain นั้นคุณสามารถใช้ได้ทุกศาสนา และด้วยความที่ว่าเกมนี้นั้นมีหลายประเทศมาก และทุกประเทศย่อมมีศาสนาแตกต่างกัน การใช้ chaplain จึงเหมาะสมมากกว่า และถ้าหากขาดตกบกพร่องตัวไหนบอกได้ฮะคอมเมนต์มาเลย บาทหลวงนั้นใช้อาวุธที่มีชื่อว่า stake หรือว่าเสาเข็มนั่นแหละมาเป็นอาวุธที่ตีเบาในระยะสั้น แต่ก็ไม่ได้แปลกอะไรฮะเขาเป็นบาทหลวงอะเนาะ จะให้ถือ saber ไปตีได้ไงอะจริงไหมแต่ความสามารถพิเศษของเขานั้นอยู่ตรงนี้ Crucifix ไม้กางเขนขนาดเล็ก สัญลักษณ์ของพระผู้เป็นเจ้า หากคุณชูสิ่งนี้ใส่หน้าซอมบี้ พระผู้เป็นเจ้านั้นจะสำแดงฤทธิ์และพร้อมที่จะขับไล่พวกบาปหนาออกไป แน่นอนว่าถ้าหากคุณชูนั้นซอมบี้จะไม่กล้าเข้ามาหาคุณ แต่คุณจงระวังไว้ด้วยศรัทธาน่ะมีจำกัดนะบอกไว้ก่อน
แล้วใช้หมดจะเป็นไงอ่ะ
ก่อนนี้ดิอยู่ให้มันรอดทำไมอ่ะ แต่ไม่ต้องห่วงฮะศรัทธาของคุณนั้นสามารถฟื้นฟูได้ แต่มันก็ไม่ได้ไวถึงขั้นกดตลอดเวลาได้ เพราะฉะนั้นแล้วควรไตร่ตรองให้ดีก่อนใช้งาน ส่วน blessing คุณจะหยิบไบเบิลขึ้นมาและรักษาผู้ติดเชื้อ แต่การติดเชื้อนั้นถือว่าหายากมาก เพราะวิธีการติดเชื้ออย่างเดียวเลยคือโดนซอมบี้รุมแต่คุณรอดตายมาได้ซึ่งนั่นก็ถือว่ายากมากอะนะ และการที่คุณจะเล่น chaplain เนี่ยนั้น คุณจำเป็นต้องมี Soldier Greg และผมขออนุญาตไม่พูดถึงวิธีหาละกันเนาะหาเองเนาะโอเคนะ เอาละฮะ ถือว่าจบคลิปไปแล้ว ผมขออนุญาตลาไปก่อนฮะ ไปแล้วบ๊ายบาย